มันอร่อยขนาดนี้เราอยากให้ทุกคนรู้จัก อยากให้มากินกันเยอะๆ ให้แม่ค้าไม่ว่าง ขนมจีนนะคะ ชุดละสี่สิบบาท คนใต้มาทำแท้ๆ กลิ่นเครื่องแกงนี่จึง ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบเจ อืม ตัวฟักมันชุ่มไปด้วยน้ำแกงที่มันอยู่ข้างในอ่ะเข้มข้นมากแม่ ตั้งแต่จำความได้ ไม่มีที่ไหนทำได้อร่อยเท่านี้อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อากาศดีมากเหมาะแก่การกินอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> วันนี้ก็เลยชวนทุกคนมากินขนมจีนเส้นสดกันค่ะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ตลาดสดนครไทยลาดพร้าวร้อยหนึ่งเพราะว่าเนจะพาทุกคนมากินขนมจีนเส้นสดที่เป็น vegan เป็นเจทางร้าน ชื่อร้านก็คือเด็กเส้นหนึ่งศูนย์หนึ่งขนมจีนเส้นสด ความพิเศษก็คือตั้งแต่กินขนมจีนตั้งแต่กินเจมาเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นร้านขนมจีนไหนที่เป็นแบบเป็น vegan เป็นเจทางร้านอะหายากมากนึกไม่ออกเลยว่าร้านไหนทำแล้วมากินร้านสองสามรอบมันอร่อยมากประทับใจมากจนแบบเราไม่อยากเก็บความรู้สึกนี้ไว้คนเดียวเราอยากจะบอกกับทุกคนว่าทุกคนมันมีขนมจีนเส้นสดที่มันอร่อยขนาดนี้แล้วมันสะอาดมันปลอดภัยมันดีมากๆเลยไปเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเราเข้ามาจากที่จอดรถที่อยู่ท้ายตลาดนะคะตัวร้านเนี่ยจะอยู่ในตลาดให้สังเกตง่ายๆนะคะตัวตลาดเนี่ยจะมีโซนขายอาหารแต่ว่าร้านขนมจีนเนี่ยถ้าเริ่มจากจุดที่ขายอาหารน่ะเดินตรงเข้ามาตรงที่ตลาดเราจะเห็นป้ายขนมจีนเส้นสดเขาจะชี้ให้ไปทางขวาพอชี้ไปปุ๊บถึงร้านเลยมาถึงร้านแล้วทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขอไปคุยกับพี่เขาใกล้ๆนะคะ
เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พี่อะไรนะคะพี่ทิพย์นะคะเป็นเจ้าของร้านขนมจีนเส้นสดที่
พี่ทิพย์พี่ทิพย์ เจ้าของตัวจริงอยู่นู่น <laughs>
เจ้าของตัวจริงอ๋อพี่
อ๋อ <laughs> ทำทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ ทำทุกอย่างแม้กระทั่งขนมจีนเส้นสดใช่ไหมคะ
ทุกหน้าที่ ใช่ ทำเส้นเอง
ทำเส้นเองด้านหลังเป็นเครื่องทำขนมจีนเส้นสดทำวันต่อวันเลย
ทำวันต่อวันค่ะ
ทำทุกวันเลย
ทำทุกวันเลยค่ะ ไม่มีวันหยุดด้วยค่ะที่ร้าน
โอ้โหแสดงว่าขายดีมากเปิดตลอด
ขายดีค่ะ ถ้าหยุดก็สงสารลูกค้าเนาะ
เฮ้ยน่ารักมากๆเลยคือไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวราคาดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> ราคาดีใช่ไหม
เห็นป้ายว่าทุกวันพฤหัสขายชุดละ
ยี่สิบเก้าบาท
ชุดละยี่สิบเก้าบาท
ใช่
ในหนึ่งชุดเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
มีน้ำยาหนึ่งถุง แล้วก็มีเส้น น้องกำลังจับเส้นอยู่
มีเส้น
มีเส้นแล้วก็มีผักหนึ่งหนึ่งถุง
อ่า ชุดละยี่สิบเก้าบาทวันพฤหัสนะคะทุกคน
ยี่สิบเก้าบาท ค่ะ
ใครอยากกินนะคะวันพฤหัสชุดละยี่สิบเก้าบาทแล้วปกติขายชุดละเท่าไหร่คะ
แวะมาได้เลยใช่ สี่สิบค่ะ
ชุดละสี่สิบ
สี่สิบ
ชุดละสี่สิบค่ะทุกคนเวลานี้ยังมีราคานี้อยู่ชุดละสี่สิบบาท
ทุกน้ำยาเลยนะคะ ทุกน้ำยาเลย สี่สิบบาท
สี่สิบบาทค่ะ
ทุกน้ำยา ให้ทุกคนได้กิน อร่อยจ้า
โอ้ นับถือใจพี่ๆมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แบบ ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเข้าถึงง่ายแล้วเป็นขนมจีนที่เป็นเจ
ใช่ ใช่
vegan ด้วยอะ
ใช่
เน็ทไม่เคยเห็นร้านไหนที่ทำแบบนี้มาก่อนน้ำยามากมายขนาดนี้ว่าจะมีแบบ
เจ็ดน้ำยา
เจ็ดน้ำยาเดี๋ยวให้พี่ช่วยแนะนำดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างอันนี้น้ำยาอะไรคะ
ใช่ทุกภาครวมกัน อันนี้อันนี้ น้ำยาป่าค่ะ
น้ำยาป่า
ที่นี่ใส่ลูกชิ้นด้วยนะ
อ๋อ
เพราะว่าลูกค้าน่ะถามมีลูกชิ้นหรือเปล่า ถ้าไม่มีลูกชิ้นก็คือไม่ทาน เราก็เลยต้องใส่ลูกชิ้นให้ลูกค้า
ออก็คือแสดงว่าลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยไม่ใช่แค่คนกินเจ
อ๋า
vegan อย่างเดียว
ใช่
ก็เป็นใครก็ได้ทั่วไปเลย
ทั่วไป ที่อยากกินขนมจีนน้ำยา ก็มากินที่นี่ รสชาติมันกลมกลืนไปเลยค่ะ อา เขาบอกว่ากินมาเป็นปี สอง ปี ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นเจ
<laughs> ชอบตรงนี้ก็คือคนทั่วไปก็กินได้ไม่ได้รู้รู้ไม่ได้รู้สึกต่างจาก
กินได้ ไม่ได้เจาะจงใช่
โอ้ดีมากๆเลย
อา เราทำรสชาติเข้มข้น
ค่ะอันนี้น้ำยาป่าแสดงว่าจะต้องมีความแบบเหมือนน้ำยาลาวไหมคะ
ใช่ ใส่ปลาร้าเจ
ใส่ปลาร้าเจ
เจ <chuckles> ใส่ปลาร้าเจค่ะ
ค่ะ อืมน่ากินจังเลยอันนี้อันนี้อะไรคะ
อัน อันนี้น้ำยากะทิค่ะ
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิ อันนี้เราก็ใส่ลูกชิ้นให้ลูกค้าด้วยนะ
อืม ใส่ลูกชิ้นด้วยน่ากินมากเลยอะน้ำยาแบบเข้มข้นมากๆเราเห็นเครื่องนี่แบบโอ้โฮ
ใช่ ต้องทำเข้มข้น ถึงเครื่องนะต้องทำถึงเครื่องนะข่ากระชายนี่มาเป็นกิโล
ถึง
ๆ เลยนะ
เนี่ยทำด้วยแบบใจใจ
ใช่
<chuckles> อ่ะมาต่อที่
อันนี้กะทิใต้ค่ะ อันนี้จะเป็นสีของขมิ้นนะคะ ใช้ขมิ้นสด
อืม
ใช้ขมิ้นสดขมิ้นขมิ้นน่ะมันจะไปลดไขมันในเส้นเลือด
ใสมาก
ถ้าเรากินกะทิเยอะ ๆ ใช่ไหม อ่า ขมิ้นจะเป็นตัวช่วย อา
อ๋อ
คนใต้อะเขากินขมิ้นที่เขากินกะทิได้
โห คนใต้
ได้บ่อย ๆ อา
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วมีขมิ้นไปช่วย นอกจากว่าจะมีขมิ้นแล้วก็จะมีมะขามแขกอะค่ะ จะสีดำ ๆ เปรี้ยว ๆ นิดหนึ่ง
ค่ะ
สูตรสงขลานะใส่มะขามแขก มันจะช่วยลดไขมันในเส้นเลือดเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวจะกินเยอะๆค่ะ
อา ค่ะ
<chuckles>
อันนี้น้ำยาน้ำพริกค่ะ
ค่ะน้ำยาน้ำพริก
ของเราจะใช้ถั่ว สอง ถั่ว ใช้ถั่วเหลืองซีกกับถั่วลิสง
ใช้สองถั่วนะคะ
ใช้สอง ถั่ว เพราะลูกค้าที่ทานน่ะเป็นคนแก่กับเด็กที่
อืม
มันชื่อน้ำพริกแต่ไม่เผ็ด
อ๋อก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ด
แล้ว ใช่ที่ว่าไม่ทานเผ็ด ใช่ เป็นน้ำยาเดียวที่ไม่เผ็ด แต่อร่อย
เป็น
ตัวช่วยถ้าว่าใครอยากทานเผ็ด เราก็จะมีพริกทอด
โอ้
ต่อมา
ค่ะ
ก็จะเป็นแกงเขียวค่ะ
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน ลูกชิ้น ใส่ฟัก ที่นี่ใช้ฟักแก่ค่ะ ค่ะลูกชิ้น
ฟักแก่มันจะ
มันจะอร่อย
อืม
มัน
ทุกคนมันมีรายละเอียดของส่วนผสม
มีรายละเอียดของแต่ละน้ำยาค่ะ
น่ากินมากแล้วน้ำน้ำยาแกงเขียวหวานคือสีแบบเขียวสดใส
สวยใช่ไหม อา
อ่ามาถึงอันนี้ที่พี่เพิ่งยกมา
ทำเสร็จ ใช่ ทำเสร็จเมื่อสักครู่
ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำเงี้ยวค่ะ น้ำเงี้ยวเจ้า
ชาวเหนือเจ้า
คนใต้ชอบกินน้ำเงี้ยว
<chuckles> คนใต้ชอบกินน้ำเงี้ยวนี่คนภาคกลางชอบกินทุกภาคเลย
<laughs> คนใต้ชอบกินน้ำเงี้ยวค่ะ ก็เลยไปเรียนรู้ที่จะทำน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวนี่มาจากสูตรของคนพะเยานะคะใส่มะแขว่น
อ๋อ ใส่มะแขว่นด้วย
อา ใส่มะแขว่นด้วยหอม
อืม
ใส่มะแขว่นในพริกแกงมันจะหอม
โอ้ยมันหอมแบบเข้าจมูก
มันหอมชวน อันนี้เป็นนี่ของภาคใต้เลย
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นไตปลาค่ะ
ไตปลา
เราจะใช้หน่อไม้สด เรามาลวกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว ใส่มะเขือ แล้วก็มีมันค่ะ
หอมมากเลยทุกคน ยืนอยู่ตรงนี้แบบหอมมาก เจ็ดน้ำยา
ครบแล้ว
ครบแล้วนะคะ เรามาทั้งที เราก็จะต้องแนะนำทั้งเจ็ดน้ำยาให้ทุกคนรู้ว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ มันเป็นยังไง แต่ละน้ำยามันไม่มีอะไรซ้ำกันเลยนะ มีเอกลักษณ์ของตัวเองหมดเลย
ค่ะ คือเท่าที่ฟังพี่ทิพย์มาค่ะเนยรู้สึกว่าแต่ละอย่างแต่ละน้ำยาวัตถุดิบเนี่ย
ค่ะ
คือพี่
ต้องคัดใช่ใช่ใช
ตั้งใจทำคัดสรรมาเป็นอย่างดี
่
ทำทุกวันทุกอย่างเนี่ยทำสดใหม่ทุกวันเริ่มใหม่หมดเลย
ใช่ใช่ ทุกวันทุกวัน ใช่คือวันนี้หมด
โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เตรียมเตรียม พรุ่งนี้เริ่มใหม่
เราอยากกินแล้วอะตอนนี้เดี๋ยวจะขอสั่งชิมอย่างละนิดนึงนะคะเจ็ดน้ำยา
ได้ได้ได้
แต่ว่าขนมจีนไม่ต้องเจ็ดชุดนะคะ
ได้ได้ได้
<laughs> ขอแบบขนมจีนประมาณชุดสองชุดอะไรแบบนี้ค่ะ
จ้า ได้ได้ได้
มาแล้วค่ะทุกคน นี่คือหน้าตาของขนมจีนเส้นสดและน้ำยาทั้งเจ็ด มีผักเคียงจัดมาแบบแน่น แล้วก็มีแคบหมูเจนะคะ แคบหมูติดมันกรอบๆ นี่อยากเคี้ยวแล้วเนี่ย แล้วก็มีผักดอง ผักดองไว้กินคู่กับน้ำยากะทิใต้ เริ่มเลยเนาะ เส้นสดนะคะ อยากจะกินนิดเดียว แต่แบบมันหยิบไม่ได้ มันต้องหยิบมาทั้งจับเลยเนาะ เส้นสดแบบมันจะเป็นเส้นเล็กๆ นุ่มๆ อืม ไม่มีกลิ่นหมักเลย กลิ่นแบบสะอาด ก่อนจะกินขนมจีน แคบหมูก่อน ถ้ากินด้วยกันมันน่าจะเข้ากันมากอะ อยากชิมน้ำยาแล้ว ขอเริ่มที่น้ำยากะทินะคะ น้ำยากะทิลูกชิ้น เป็นน้ำยาเห็ด โอ้ยมันขนาดนั้นจริง อร่อยเวอร์ ไม่ได้กินน้ำยารสชาติแบบนี้มานานแล้วอะ มันเข้มข้นไปหมดเลย ถ้าให้คะแนนคือเต็มสิบไม่หัก รสชาติเข้มกำลังดี หอมกระชาย เผ็ดนิดๆ แต่กินไปเรื่อยๆก็ไม่รู้นะ มันอาจจะเผ็ดขึ้นเรื่อยๆ มันอร่อยมาก โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ เนทว่าเนทเป็นคนกินเผ็ดประมาณนึง อันเนี้ยเผ็ดเลย อุ๊ย ลืมกินกับผักเลยอะ พี่เขาให้ผักมาเยอะมาก มีใบมะม่วงหิมพานต์
ใบมันปู แมงลักโหระพา ผักชี ถั่วฝักยาว กะหล่ำปลี ถั่วงอก หัวปลี แตงกวา
เยอะมาก ขนมจีนน้ำยากะทิก็ต้องกินกับแมงลัก ชิมไปชิมมาจะหมดถ้วยแล้วอะ ปะปะไปอันที่สองแล้วต่อมาคือน้ำยากะทิใต้ทำโดยคนใต้ โอ้เข้มข้นมากแม่ ออกเค็ม แต่เป็นเค็มที่เข้มข้น แล้วก็เผ็ดร้อน เหมือนมีพริกไทยอ่ะ สีสวยมากน้ำยากะทิใต้ สีจากขมิ้นสดนะคะทุกคน อืม เผ็ดกว่าน้ำยาปกติ up level เหมาะกับคนกินเผ็ดเท่านั้น อ๋อใช่พี่เขาให้ผักดองมาด้วย เขาบอกว่าผักดองอันนี้ให้กินคู่กับน้ำยากะทิใต้ เหมือนจะมีมะละกอแครอทแตงกวา อืม เปรี้ยวๆสดชื่นดี มันเข้ากันมาก มันช่วยแบบช่วยคลายความเผ็ดได้ประมาณหนึ่งเลยอะ ให้ความสดชื่น เปรี้ยวหน่อยๆ แล้วพอกินกับน้ำยาที่รสเค็มอะค่ะ มันจะช่วยตัดความเค็ม อืม หืม น้ำยาใต้ ร้อยแรง คือคนใต้มาทำแท้ๆ แล้วกลิ่นเครื่องแกงนี่ หืม จึง ยังยังยังมีเส้นอยู่ ยังไม่ต้องเติม เราชิมเนาะ เราชิม แต่เราต้องชิมให้ให้ถึงอ่ะ อืม ต่อมาดับความเผ็ดด้วยน้ำยาน้ำพริกค่ะ เขาบอกว่าน้ำยาน้ำพริกอันเนี้ยเหมาะสำหรับเด็กแล้วก็คนแก่ที่ไม่ได้ทานเผ็ดมาก หรือใครก็ตามที่ทานเผ็ดได้น้อย ก็จะแนะนำน้ำยาน้ำพริกนะคะ ตัวน้ำยาน้ำพริกเนี่ยข้นมาก เป็นตัวที่ข้นที่สุด เพราะเขาใส่ถั่วสองแบบคือถั่วเหลืองซีกกับถั่วลิสง ตั้งแต่จำความได้การกินขนมจีนน้ำยาน้ำพริกเนี่ยไม่มีที่ไหนทำได้อร่อยเท่านี้อ่ะ อันนี้กล้าพูดเลยอ่ะ เพราะว่าที่เคยกินจะรู้สึกว่าน้ำยาน้ำพริกเขาจะออกหวาน หวานโดดเลย แต่ว่าที่เนี่ยเขาทำกลมกล่อมมาก มีทั้งเค็มทั้งหวานลงตัว แล้วหอมผิวมะกรูด ถ้าใครทานเผ็ดน้อยแนะนำขนมจีนน้ำพริก อร่อยมาก ตัวขนมจีนเข้ากับทุกน้ำยาเลยอะ เส้นเขาแบบเล็กๆนุ่มกำลังดีเหนียวนุ่ม ตอนนี้จับแรกกำลังจะหมดแล้วค่ะ ขอเริ่มจับที่สองเลยนะคะ จับใหญ่ จับใหญ่เลย มาน้ำยาป่าหรือน้ำยาลาว อันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับน้ำยากะทิ แต่ว่าเขาจะไม่ใส่กะทิ แต่ใส่กระชายเหมือนกัน ความหอมคือมาจากปลาร้านะคะทุกคน เมื่อกี้ตักมาแบบโหกลิ่นเตะจมูกมาก มันจะเค็มจากปลาร้า อร่อยมากเลยอะแซ่บหลาย อืม อันเนี้ยน้ำยาจะออกเค็มเลยนะ สังเกตว่าน้ำยาใต้กับน้ำยาป่าจะเค็มโดดเป็นพิเศษ แต่ว่าพอกินกับเส้นขนมจีนอ่ะ มันก็พอดีกัน หอมปลาร้าจ้ะ ต่อไปที่น้ำยาแกงเขียวหวาน ปกติอ่ะเดี๋ยวเป็นคนชอบกินแกงเขียวหวานมาก ถ้าไปที่ไหนจะต้องสั่งแกงเขียวหวาน เดี๋ยวจะมาดูว่าแกงเขียวหวานที่นี่เป็นยังไง หน้าตาสีสันสวยงามมาก อร่อยจังเลย อืม มันพอดีไปหมดเลยอ่ะ เป็นแกงเขียวหวานที่รสชาติดีมาก ถูกต้องค่ะ แกงเขียวหวานถูกต้อง จากใจคนรักแกงเขียวหวาน อืม ตัวฟักมันชุ่มไปด้วยน้ำแกงที่มันอยู่ข้างในอ่ะ แล้วพอกัดเข้าไป โอ้โห มันชุ่มอยู่ในปาก กำลังดีทุกอย่างเลยอ่ะ แล้วก็เครื่องมาใส่ถูกต้องนะคะ มีมะเขือเปราะ มีมะเขือพวง ช่วยลดไขมัน ดี ชอบอันนี้ <laughs> ชอบกินแกงเขียวหวานไง เรากลับไปที่ภาคใต้นะคะ น้ำยาไตปลา สีสันสวยมาก ดีมากเลยอะมีหน่อไม้ มันเทศ หน่อไม้นี่ก็หน่อไม้สดนะคะ ของร้านพี่เขานี่คือใช้วัตถุดิบดีทุกอย่างเลยอะมันจะมีความเปรี้ยวของหน่อไม้ เปรี้ยวนิดๆ อยากให้คนใต้มากินอะหอมเครื่องแกงมาก แต่เผ็ดนะ เป็นเผ็ดที่แบบซูซ่า มันจะได้ความนัวมาจากมันเทศ เชื่อมือได้เพราะว่าคนใต้ทำเอง มาที่ตัวสุดท้ายเลยดีกว่า เป็นน้ำเงี้ยวเต้าหู้นะคะ จากเต้าหู้อ่อน เข้มข้นมากอะสี เข้มข้นมากๆ จัดจ้าน ชัดเจน อร่อยมาก เปรี้ยวหวานลงตัวแล้วหอมอะไรรู้ไหม หอมมะแขวนค่ะ มะแขวนเนี่ยเขาใส่ไปตั้งแต่เครื่องแกงของน้ำเงี้ยวตอนแรกที่ผัดเครื่องแกงอะในเครื่องแกงมีมะแขวนด้วย เอาจริงตอนเด็กอะไม่ชอบกินมะแขวนนะ กลิ่นมันแรงมาก มันแบบมันฉุนมากสำหรับเน็ต แต่พอโตมา หอม มะแขวนมันคล้ายๆกับแบบหน้าตามันคล้ายๆพริกไทย แต่ไม่ใช่กลิ่นมันจะฉุนกว่า เป็นน้ำเงี้ยวที่เข้มข้นมากๆ แล้วไม่ออกหวานเลย รสชาติอ่ะจะเค็มโดดแต่ว่าเป็นเค็มกำลังดี แล้วพอทานคู่กับเส้นขนมจีน ใช่เลย อ๋อ เราลืมบอก วันพฤหัสเขาขายชุดละ ยี่สิบเก้า บาทค่ะทุกคนอย่าลืมนะ แต่วันปกติ สี่สิบ บาทก็ว่าถูกแล้วนะ ได้ทั้งเส้นน้ำยาแล้วก็ผักเคียง สี่สิบ บาททุกคน ราคาดีมาก นับถือใจพี่เขามากจริงๆ เขาอยากให้คนได้ทานในราคาเท่านี้ เพื่อให้โอกาสคนได้กินมากขึ้น แล้วคนที่มากินอ่ะ ก็ไม่ใช่แค่คนที่กินเจนะคะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาในตลาด เขาก็มาซื้อขนมจีนน้ำยากิน มันก็ไม่ได้ต่างจากน้ำยาปกติเลย คือกินไม่รู้ด้วยว่านี่เป็นเจ ใช่ปะ ต้องถามคนที่กินปกติอะค่ะ เออ เหมือนขนมจีนทั่วๆไปเลย รสชาติ
เอามาให้กินก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบเจ
ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบเจใช่ป่ะ เดี๋ยวจะขอตัวไปกินแบบเต็มๆหน่อย ตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะทุกคน ขนมจีนหนึ่งเข่งเล็กๆ คนละสองจับ มันอร่อยทุกตัวจริงๆทุกคน มันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน ถ้าถามส่วนตัวเน็ตนะ เน็ตชอบน้ำยากะทิ น้ำพริก แล้วก็แกงเขียวหวาน อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ แต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกัน แล้วแต่ละวันเราก็อยากกินไม่เหมือนกันด้วย บางวันเราอาจจะชอบน้ำยากะทิ บางวันเราอาจจะอยากกินน้ำพริก แต่ทุกตัวมันอร่อยสุดทุกทาง รสชาติดีทุกตัว เพราะฉะนั้นใครนะคะที่ชอบขนมจีนแบบไหนอยากให้มาลอง แนะนำร้านนี้จริงๆ คือเรากินมาประมาณ สองสาม ครั้งแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันอร่อยขนาดนี้เราอยากให้ทุกคนรู้จักร้านนี้กันเยอะๆ อยากให้มากินกันเยอะๆ ให้แม่ค้าไม่ว่าง <laughs> ให้แม่ค้าไม่ต้องพัก เราไม่อยากเก็บความอร่อยไว้กับตัวอยู่คนเดียว เราอยากแชร์ความอร่อยไปให้ทุกคนว่าขนมจีนที่ดีอร่อยและปลอดภัยดีต่อสุขภาพมันมีอยู่ที่นี่นะคะ ตลาดสดนครไทย ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง อยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวร้อยหนึ่งเลย อยากให้มากินกันเยอะๆอ่ะ ถ้าใครไม่สะดวก Delivery ได้นะคะ เขามี Grab ไลน์ แมน Robinhood อะไรต่างๆ สามารถสั่งไปกินที่บ้านได้ ร้านเขาเปิดตั้งแต่ หกโมงครึ่ง แล้วก็ขายไปเรื่อยๆ จนกว่าของจะหมด แต่ว่าแนะนำว่าให้สั่งภายในช่วงบ่ายๆกำลังดี เพราะว่าช่วงเย็นของอาจจะหมดก่อนได้ แนะนำจริงๆค่ะทุกคน ขนมจีนเส้นสดเด็กเส้นเหมาะสำหรับเด็กเส้นทุกคน และเน็ตก็เป็นเด็กเส้นคนนั้น <laughs> อร่อยมาก อยากให้มา โอเคไหม ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณพี่เจ้าของร้านมากนะคะ พี่นูแล้วก็พี่ทิพย์ที่ตั้งใจทำร้านอาหารที่ดีต่อคนทานขนาดนี้ แถมราคาดีมากๆ อยากให้ทุกคนมาอุดหนุนกันเยอะๆอ่ะ สนับสนุนร้านดีๆแบบนี้บอกต่อกันได้ อร่อยต้องบอกต่อค่ะ ของดีต้องบอกต่อ